ปิดการขายครับคันนี้
ขอบคุณมากครับผม ครับผมวันนี้ช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับ ก็มีลูกค้ามารับตัวแล้วนะครับ Isuzu Dragon Eye นะครับ เครื่อง 2005 เทอร์โบนะครับ โอเคนะครับมีป้ายทะเบียนนะครับ ผมเปลี่ยนให้แล้วนะครับ เป็นป้ายสุโขทัยนะครับ โอนย้ายเรียบร้อยครับผมพี่มาจากที่ไหนครับพี่
พี่ชัยครับ
พี่ชัยเนาะอุตรดิตถ์นะครับมารับคันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะพี่เป็นเจ้าของแล้วนะครับผม
ครับ
รถเป็นไงบ้างครับพี่
รถดีมากเลยครับเยี่ยม
ตรงปกไหมพี่ตรงปกเนาะตรงที่รายงานไปนะครับผมเดี๋ยวพี่ก็เอารถไปใช้งานกันนะครับผม โอเคครับผมโอเค คุณน้านะครับ จากอุตรดิตถ์ก็เรียบร้อยนะครับ เอกสารเรื่องรถอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว คุณน้าก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ผม โอเคเนาะคุณน้า
ขอบคุณมากครับ
ครับผม <laughs> ได้รถไปใช้นะครับ สบายสบายครับผม
ได้เครื่องออกกำลังกายไปด้วย ขอบคุณมากครับ
ครับผม ไปแล้วนะครับคันนี้ก็โอนย้ายนะครับ ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เป็นชื่อลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับผมโอเคครับโอเคลูกค้าก็เดินทางกลับแล้วนะครับผม จังหวัดอุตรดิตถ์แถมเครื่องออกกำลังกายไปด้วย โอเค สวยๆครับคันนี้สภาพบาง ครับมีกันชนท้ายให้เรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ ครับวันนี้คุณน้านะครับ ลูกค้าจากอำเภอแม่ละมาดนะครับ ก็ได้เข้ามาดูรถนะครับโตโยต้านะครับผมโตโยต้าวีโก้เรานะครับ เดี๋ยวก็จะไปทำการโอนรถกันที่ขนส่งเนาะคุณน้ามาจากแม่ละมาดเนาะ
ค่ะ
โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็ไปโอนรถกันเลยนะครับผมชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับผมอันนี้ลูกค้าก็กำลังจะไปโอนรถนะครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะเดี๋ยวจะติดเที่ยงครับผมโอเคครับ ขอบคุณคุณน้ามากนะครับผมครับผม
ครับไอ้
ลุงขับไป
ป๋าไปไหนเนี่ย
ออกไปข้างนอก <laughs> แกไปเอาดากอนมาครับผม ครับ วันนี้ก็ ปิดวีโก้อีกคันหนึ่งนะครับผม ลูกค้ามาจากจังหวัดตากแม่ละมาดนะครับผม มาเลยครับ เดี๋ยวกำลังจะไปโอนนะครับผม ครับผม ไปโอนรถ เดี๋ยวลุงเอารถเข้าที่จอด แล้วก็ขึ้นไปมันอยู่ขวามือเนาะ เดี๋ยวผมโทรบอกลุง เอาโอเค